สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เอามาตรวจท้องงัวนะครับน้องงัว แม่ลูกที่สองนะครับสูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับเป็นเท่าโบสผสมอ่า ซี วาย ศูนย์เก้าหกไว้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมึงนั่งกันนะครับว่าสีทองบ่ทองนะครับเนาะมื้อนี้ใส่บริการคุณหมอนะครับเนาะเพิ่นหมอเพิ่นก็อยู่ แถวแถวอำเภอจตุรพักษ์พิมานนะครับเนาะ ผู้ใดอยากใช้บริการนะครับโทรไปหาเพิ่นได้ นะครับเนาะรับผสมทึ่งงัวทึ่งตรวจท้อง มีทั้งแบบเศร้าแบบจกแล้วแต่สิมัก นะครับเนาะเดี๋ยวเอาเบอร์ให้นะครับ เบอร์เพิ่นนี่ศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์เก้าห้าหกสองห้านะครับเนาะศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์เก้าห้าหกสองห้านะครับท่านผู้ชม คันอยากเอิ้นไปตรวจท้องอะได้ครับเอาสิเขานี่ตีครับ
โอ้ยรอดเลย
นี่ครับ เดี๋ยวถ้ามึงนั่นกันนะครับไปท้องบ่ท่านผู้ชม รับผสมพันธุ์พร้อม แม่นป่ะครับ เดี๋ยวผมจะนี่นะครับนะท่านผู้ชม มาตรวจท้องน้ำกันนะครับแม่ท้อง หูหูนะท่านผู้ชมหูแห้ง ตรวจท้องมาอีหละข้าวเดียว แต่ตัวเมียให้ตัวผู้ นี่นะครับท่านผู้ชม แม่เท่าโบดมึงถ่ายไปเนาะ ท้องบ่ ขี้แตกครอบ ตรวจท้องไงคนนี้อย่างกู รับผสมพร้อมป่ะครับไอ้นี่ครับคุณหมอ นะครับเดี๋ยวนี้มีหลอดเอียงนะครับในถังครับ
โอ้หลายครับ
หลายเห็นบ่ ที่ดังๆได้รับความนิยมตอนนี้มันเอียงครับคุณหมอ
อ่า ซี วาย เค เอฟ นั่นแหละครับ Super X อ่า
ซี วาย ซี เอฟ ของคุณหมอนี่จัง ซี วาย นี่ผสมจักบาทครับตอนนี้
โอ้ตอนนี้น้ำเชื่อมันขึ้นราคาครับไหมครับ
ครับ
ตอนนี้น้ำเชื่อตกเกือบหลอดละพันแล้วครับ
อืมกะถ้าถ้าผสมตอนนี้คือจักบาทครับตอนนี้
อ่าสี่พันประกันสามรอบครับ
สี่พันประกันสำรอบแล้วเคฟแล้วครับสามหนึ่งแล้วครับเคฟสามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งหกแปดตอนนี้น้ำเชื่อมันขึ้นชุดละสี่พันผมผสมอยู่สองพันประกันสามรอบครับ
ประกันสามรอบนะครับเนาะผู้ใดอยากสนใจกับผมบอกเบอร์ไปที่แรกแล้วลองโทรหาเพิ่นมึงได้นะครับเนาะอยากไปผสมเพิ่นอยู่แถวจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ไปได้หมดเนาะ
ไปได้ครับผม
นี่ครับท่านผู้ชมมีเครื่องซ่าพร้อม ตรวจท้องได้ ประมาณหาหาเดือนกว่าๆมันมันเห็นเพจได้ป่ะพี่
อ่าถ้าหาเดือนกว่ามันนี่เป็นเห็นกระดูกหลายกว่าเหรอครับ
เห็นกระดูกหลายกว่า อืม เดี๋ยวถ้ามึงนั่นกันครับท่านผู้ชมท้องบ่ท้อง ค่า นี่ตรวจท้องกับบ่แพง ล่วงกับบ่แพงนะครับเนาะโทรหาได้นะครับอยู่อำเภอจตุหมออยู่อำเภอจตุอยู่ไกลแถวนี้
ท้องครับผมท้อง
อ่านี่ครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวมึงน้ำกันนะครับในถ่ายรูปไปให้พวกนั้น
เดี๋ยวได้ครับได้มันหลาย
ขี่มันไหลครับให้กิน ถึงมาที่แรกบ่นั่นบ่ได้นี่ขุนหัวอาหารดี หมอทองนะครับเดี๋ยวเอาขี่ออกก่อนเดี๋ยวเอาจกไปอีกรอบนึง ประมาณเท่าไหรครับคุณหมอ
ลูกตัวใหญ่เหรอครับ
ลูกตัวใหญ่แล้ว
แม่นครับผม
อืมสิขายดีบ่ล่ะข่อย
ใกล้คลอดแล้วดิครับ
ใกล้คลอดแล้วบ่
แม่นครับผม
อืม
ผมมองว่า บ่น่าที่เป็นห้าเดือนครับมันน่าที่เกินนั่นครับ
ประมาณ ประมาณหาถึงหกบ่หกบ่
เกินครับ
เกิน
โตใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่แล้ว ของแท้
ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม โตมันนี่อยู่นี่ครับ
อืม
ตัวนี้เป็นขามัน
อืม
นี่บักไข่สาครับ
อืม
กลมๆนี่บักไข่สา
อืม ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะทองเนาะ
ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ครับผม โอเคครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับว่าทองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชม